มีของมาให้เล่นอีกแล้วครับทุกคน ก็ตัวนี้เป็นโคมไฟนะครับ โคมส่องไฟหน้านะครับ โคมไฟจับกบหรือเปล่านะ ก็เป็นโคมสปอตไลท์นะครับ มีแบตเตอรี่แยกนะครับผม อันนี้อาการมาสองตัวนี้ไม่เหมือนกัน ตัวขวามือเนี่ยคือเปิดไม่ติดเลยนะครับ อันนี้ชาร์จไฟเข้าผม test ดูแล้ว เปิดไม่ติดจริงนะ กดสวิตช์เนี่ย เนี่ยตรงเนี้ยไม่ติดเลย เนี่ย ไม่ติดเลยนะครับ ส่วนตัวเนี้ยติดนะ ติดแต่ดับไม่ได้นะครับเนี่ยติดแสงจ้าเลยเห็นไหม ไฟแรงดีรุ่นเนี้ยนะครับ ปิดปิดไม่ได้นี่เห็นไหม กดปิดไม่ได้เลยนะครับ ต้องใช้วิธีการถอดแบตเตอรี่ออกอย่างเดียวนะ แกะแบตเตอรี่ออกมันถึงจะดับนะครับ นี่ต้อง มาขยันถอดแบต แล้วใครจะขยันถอดแบตขนาดนั้นครับ นี่ ก็ตรวจสอบแล้วมันเป็นที่ชุดวงจรด้านในนะครับ เป็น ไอ ซี แปดขาที่มันเสียอยู่นะครับ ก็วันนี้ผมจะมาแนะนำวิธีการโมวงจรนะครับ ให้มันกลับมาใช้งานได้เหมือนเดิม ให้มันกดปิดได้นะครับ ก็อาจจะ เป็นวิธีการโม ใช้อุปกรณ์เพิ่มเติมสักนิดนึง แต่ก็กลับมาใช้งานได้เหมือนเดิมนะ กดปิดได้ กดเปิดได้นะครับ ใครที่เข้ามาดูคลิปนะครับ ก็อยากขอให้พี่ๆเพื่อนๆ กดไลค์ กด ติดตาม Subscribe ให้นิดนึงนะครับ เพื่อให้ ผู้จะทำคลิปมีกำลังใจทำคลิปต่อไปนะครับ มันจะมีร่องเล็กๆอยู่ตรงนี้นะครับ หาเหล็กแบนๆนะครับ หรือใครใบมีดคัตเตอร์ก็ได้นะ แงะตรงนี้แงะ นิดเดียวนะครับ แล้วก็ด้านนี้ก็เหมือนกัน เนี่ยด้านนี้นะครับ แทงลงไปเลยนะครับ อ่า แล้วก็งัด งัดขึ้นนะครับ นี่ นี่แค่นี้ก็ออกมาได้แล้วนะครับ ตรงนี้มันเป็นสวมครับ ตรงรางฐานนี้จะเป็นสวมนะครับ อ่า แล้วก็จะมาเจอกับชุดเมนบอร์ดวงจรของเขา เป็นชุดชาร์จ แล้วก็ชุด ไดทำให้ไฟมันติดขึ้นมานะครับ อ่า โอเค อันเนี้ยผมโมวงจรเสร็จแล้วนะครับ โมวงจรเสร็จแล้ว ก็ใช้เวลานานอยู่พอสมควรนะครับ เป็นวันเลย เพราะว่าข้างในนี้นะครับ เขา ลบเบอร์ ไอ ซี ออก เห็นไหมทุกคน ตรงนี้ลบเบอร์ ไอ ซี ออกนะครับ อันนี้เป็น ไอ ซี เหมือน พี ดับเบิลยู เอ็ม คอยทำการควบคุมนะครับ คล้ายๆกับ วงจรของโซลาร์เซลล์ ผมจะมาเฉลยนะครับว่าเราจะโมจุดไหนนะครับ อย่างแรกเลยทุกที่เราต้องมีอุปกรณ์เพิ่มเติมขึ้นมาก็คือเรื่องของสวิตช์นะครับ อันนี้เราต้องเพิ่มสวิตช์เข้าไปในตัว ตัว body นะครับ เป็นไมโครสวิตช์นะครับ ไมโครสวิตช์แบบเนี้ยสวิตช์กดปิดนะครับ ตัวหนึ่งก็ห้าบาทนะครับ แล้วแต่ว่าความสูงเราอยากได้ประมาณไหนนะครับ ขาที่จำเป็นต้องใช้เราต้องต่อขาไหนมันมีสี่ขานะครับ มีสี่ขาก็ให้เราต่อสองขาฝั่งนี้ หรือฝั่งนี้ก็ได้นะครับ เลือกเอาจะต่อฝั่งไหนก็ได้สองขานี้นะครับ ส่วนขาตรงข้ามกันอย่างนี้นะครับ มันคือขาเดียวกันทุกคน สวิตช์นะทำงานแค่สองขา แต่เขาทำมาสี่ขาเพื่อเวลาให้เราบัดกรีวงจรเนี่ยมันเกิดความมั่นคงถาวรนะครับ ให้เราบัดกรีแค่สองขานี้ก็ใช้งานได้แล้ว ก็สามารถกดสวิตช์แล้วก็ทำงานได้นะครับ เนี่ยทำงานแบบนี้ สวิตช์ใส่ตรงไหนนะครับ อ่า มาดูนะครับ ผมโมใส่ตรงเนี้ย อ่า โอเค เนี่ยครับ ผมโมใส่ตรงนี้ เห็นอยู่เนาะ ชัดเจนอยู่นะครับ แล้วก็ที่เห็นเป็นคราบเขียวๆนี่ก็คือกาว อีพ็อกซี่ นะครับ ใช้ อีพ็อกซี่ ในการ อ่า ติดนะครับ ไม่งั้นมันไม่อยู่ เวลาเรากดหลุดแน่นอนนะครับ ให้เราใช้ดอกสว่านนะครับ ดอกสว่านเจาะ เจาะเป็นรูเข้าไป อ่า ผมเจาะเยื้องตำแหน่งเนี้ย เจาะเยื้องตำแหน่งนี้ เพื่ออะไรนะครับ ถ้าเราเจาะตำแหน่งอื่น ผมวัดดูดูแล้วนะครับ มันไม่พ้นรังถ่าน เพราะเวลาเราประกอบรางถ่านตรงเนี้ยลงไปเนี่ย มันไปงัดกับสวิตช์นะครับ ทำให้มันเก็บงานไม่ได้ทุกคน มันก็เก็บรังถ่านไม่ได้ ผมก็เลยเจาะตรงนี้นะครับ ระยะนี้เลยนะครับ แล้วก็ให้ทำการหักขาตรงนี้ออก มันจะมีขาเหมือนด้านนี้ เนี่ยเห็นไหม มันจะมีขาขาตรงนี้คือเขาเอาไว้งัดกับตัวขั้วรางถ่านนะครับ ให้เราแกะออกเลยนะครับ อ่า แล้วก็เจาะ พอเจาะเสร็จแล้วเราก็เอาสวิตช์วางลงไปนะ ในเมื่อวางสวิตช์เสร็จแล้วเนี่ย ให้หาสายไฟนะครับ สายไฟเส้นเล็กๆนะครับ อ่า ยาวประมาณสัก อ่า ยี่สิบเซนก็ได้นะครับ ไม่ถึง ยี่สิบ เซนก็ได้ สองเส้นนะครับ แล้วก็มาดูที่ ไอ ซี อ่า ตรงนี้ถ้าใครจะทำตาม capture ไว้เลยนะครับ capture ไว้ดูก็คือถ่ายภาพหน้าจอไว้นะ ก็คือให้เราบัดกรีเข้าที่คอยนะครับ เนี่ย ตัวคล้ายๆกับแทงน้ำที่มีสกรีน หนึ่ง อาร์ ห้า เนี่ยนะครับ เนี่ยนะครับ บัดกรีขาไหนก็ได้ครับตรงนี้ ส่วนอีกเส้นหนึ่งจะเป็นเส้นไหนก็ได้นะครับ ไม่มีบวกไม่มีลบนะครับ ก็คือเราใช้หลักการแค่ว่าให้ไฟเนี่ยมันวิ่งเข้าไปที่กาวแล้วมันจะดับนะครับ หลักการมีแค่นี้นะครับ ไม่จำเป็นว่าต้องทำเหมือนผม อ่า สีเนี่ยไม่ได้กำหนดสี เราจะบัดกรีสลับกันก็ได้นะครับ อันนี้ อ่า เพื่อไม่ให้ทุกคนงงนะ จุดที่เราบัดกรีมีสองขั้วนะครับ ทุกคน บัดกรีเข้าที่ขาคอยนะครับ ตรงไหนก็ได้ที่เป็นตะกั่วนะครับ แล้วก็ขั้ว capacitor ตรงนี้นะ หรือว่าจะเป็นขา ไอ ซี แปดขาตรงนี้ก็ได้ ขา หนึ่ง สอง สาม สี่ ขาที่สี่นะครับ อ่า ขาที่สี่นะ โอเค ง่ายๆ แค่นี้ก็ จะทำให้มันสามารถ ดับ อ่าหรือว่า ตัดการทำงานของวงจรชุดนี้ได้ และอีกอย่างหนึ่งข้อดีก็คือ มันจะกลับมาชาร์จงานอ่าชาร์จไฟได้เหมือนเดิมนะครับทุกคนนะกลับมาชาร์จไฟได้เหมือนเดิมนะ ก็เอาวิธีการมาฝากนะครับทุกคน สำหรับใครที่ใช้วงจรนี้อยู่นะครับ เปิดติดแต่ไม่ดับนะครับมีแค่นี้แหละครับวิธีการโมวงจรนะครับ ที่เหลือก็เป็นการประกอบนะครับประกอบกับใช้งานนะครับผมเวลาประกอบเนี่ยให้หาเทป พันสายไฟหรือว่าเทปผ้าแบบนี้นะ เอามาปิดขาสวิตช์ไว้นะครับเผื่อมันจะไปลัดวงจรเข้ากับรางถ่านนะครับ ตรงนี้ก็สำคัญมากนะครับ นี่เรามาแปะ แปะขาสวิตช์ไว้นะครับ นี่ผมก็แปะไว้ อ่าเนี่ยครับ แปะไว้ กันมันไปช็อตเข้ากับ รางถ่านตัวนี้ขารางถ่านนะครับ ให้หัว ยู เอส บี มันโผล่มาทางนี้ก่อนนะครับโผล่มาแบบนี้ให้หน้าตรงเลยนะกดไว้ อืม แล้วก็เอารางถ่านมา สวมเข้าไปครับ สวมขั้วเข้าไป สไลด์แผ่น แผ่นสีทองเนี่ยเข้าไป แล้วก็กดลงครับทุกคน อืม กดลงไปตรงๆเลยนะครับ มันจะดังแก๊บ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 นะตอนที่เรากดลงไป นี่ โอเคเนี่ย จบละ นะครับจากนั้นเราก็ลอง test เลย มา มา test กัน โอเค กดเปิดนะ นี่กดเปิด อ้าวเนี่ยไฟติดแล้วนะครับ พอเราจะปิดนะ อ่าสวิตช์ที่เราโมนะครับ สวิตช์ที่เราโมอยู่ตรงนี้นะครับอ่ากดเลยนะ นี่ ดับไหมดับนะครับ อ่าแต่ถ้าเรา อ่ากดตรงนี้ติดไหมไม่ติดนะครับสวิตช์โมตัวนี้เอาไว้ปิดดับอย่างเดียวนะครับกดเปิด อ่านี่นะเปิดแต่กดตรงนี้ดับไหมไม่ดับนะครับ นี่ไม่ดับเลย ทำยังไงกดนี่สวิตช์โมเราดับกดเปิด ดับนะ ชาร์จไฟได้เหมือนเดิมนะครับไม่มีปัญหาเรื่องชาร์จไฟอันนี้ก็จบ ก็ขอบคุณทุกคนที่เข้ามารับชมแล้วก็ติดตามรับชมนะครับหวังว่าคลิปนี้จะมีประโยชน์กับพี่ๆเพื่อนๆที่ใช้โคมไฟแบบนี้นะครับขอบพระคุณครับสวัสดีครับ